นับเป็นข่าวดีสำหรับชาวไทย หลังจากที่พิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือเดอะเม็ทสหรัฐอเมริกา ส่งคืนประติมากรรมสู่กับประเทศไทย2ชิ้นคือ ประติมากรรมโกลเด้นบอย สวมเครื่องทรงชั้นสูงหล่อด้วยสำริดกะไหลทองพร้อมด้วยประติมากรรมหญิงสาวพนมมือเหนือศีรษะ มีอายุเก่าแก่กว่า 900 ถึง 1,000 ปีเป็นสมบัติของแผ่นดินที่ห่างหายไปจากปราสาทบ้านยางโป่งสะเดาอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งด้านชาวบ้านโป่งสะเดาอำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ลูกสาวของผู้ที่ขุดค้นพบตั้งข้อสังเกตโกลเด้นบอยที่ส่งคืนกลับมานั้น เหลือเพียงร่างพร้อมยืนยันว่าช่วงที่ขุดค้นพบมีเครื่องประดับอัญมณีสำคัญเช่นมงกุฎเพชรลูกตาเพชรสร้อยสังวาลเพชรนิลกำไลแขนเป็นเพชรและเข็มขัดเพชรและนิล จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยติดตามกลับมานั้น ยังเป็นเรื่องรองกว่าประติมากรรมพระโพธิสัตว์สำริดที่สหรัฐอเมริกาที่ยังไม่คืนให้กับประเทศไทย ซึ่งยังมีกลุ่มพระปลายปัด2สำริดตกค้างอยู่ที่นั่น มีความสำคัญอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์โบราณคดีและเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอายุเก่าแก่กว่าโกลเด้นบอยมากกว่า300ปี ซึ่งเป็นศิลปะทวารวดีอีสานที่ไม่ซ้ำใครแต่ที่น่าเสียดายที่สุดก็คือ ไม่มีจัดแสดงในไทยเลยแม้แต่องค์เดียว หากย้อนกลับไปเมื่อเกือบ10ปีที่แล้วได้มีกลุ่มคนและนักโบราณคดีนักวิชาการอิสระซึ่งมีความรักหวงแหนในสมบัติชาติได้รวมตัวกันตั้งเพจสำนึก300องค์ขึ้นเพื่อรณรงค์ทวงคืนพระโพธิสัตว์สำริดของไทยจากอเมริกา โดยมีประติมากรรมสำคัญและเก่าแก่กว่าโกลเด้นบอยและอาจจะเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ที่เราเคยรับรู้กันมา ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้วผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่า โชติวัฒน์ ลุญยเจริญซึ่งเป็นนักวิชาการอิสระด้านโบราณคดี ได้โพสต์ Facebook ทวงพระปลายบัตร2สำริดที่ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิทันหรือเดอะเม็ทสหรัฐอเมริกาจำนวน5องค์ว่า โกลเด้นบอยแค่เป้าหมายรองพระปลายบัตร2คือเป้าหมายหลัก ข่าวการที่ไทยกำลังจะได้รับโบราณวัตถุคืนจากสหรัฐอเมริกาเป็นประติมากรรมประเภทสำริด2รายการ ทำให้หลายท่านตื่นเต้นดีใจแต่นั่นไม่ใช่เป้าหมายหลักของเราในการรณรงค์ทวงคืนวัตถุโบราณวัตถุไทย ด้วยกลุ่มพระปลายบัตร2สำริดมีความสำคัญอย่างยิ่งทางประวัติศาสตร์โบราณคดี และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติอายุเก่าแก่กว่าโกลเด้นบอยมากกว่า300ปีเป็นศิลปะทวารวดีอีสานที่ไม่ซ้ำใครและไม่มีจัดแสดงในไทยเลยแม้แต่องค์เดียว กลุ่มพระปลายบัตร2สำริดไม่ใช่ศิลปะขอมเขมรโบราณ จึงไม่พบว่ามีที่ประเทศกัมพูชา ที่เราได้รับคืนโกลเด้นบอยก็เพราะเป็นคดีความการลักลอบค้าโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับนายดักกราสแล็กฟอร์ด ซึ่งนายดักกราสแล็กฟอร์ด ก็เคยมารับซื้อกลุ่มพระปลายบัตรกับนางเอมมาซีบังเกอร์ถึงตัวปราสาทถึงบ้านยายแย้มจากคุณตาเฉ่อยมูลค่ามาแล้ว ขณะที่ผมสัมภาษณ์คุณตาเฉื่อยแค่เอารูปฝรั่งสองคนนี้ให้ดูช่วงที่ข่าวช่องวัน31มาทำข่าว ตาเฉื่อยก็เอ่ยชื่อขึ้นมาทันทีว่านี่แรชฟอร์ดนี่เอมมา นั่นแสดงว่าพระปลายบาท2สำริดที่ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์เมดนิวยอร์กจำนวน5องค์ย่อมเกี่ยวข้องโดยตรงกับนายแรชฟอร์ดด้วย นี่ขนาดฝั่งไทยยังไม่ได้ออก action อะไรมากอัยการสหรัฐยังตามเรื่องนี้ให้ไทยอย่างแข็งขันถ้าคณะกรรมการติดตามทวงคืนโบราณวัตถุไทยส่งตัวแทนไปสหรัฐอเมริกาจะได้รับคืนขนาดไหนลองนึกภาพดูกันครับ พระปลายบัตร2สำริดที่ยังอยู่เดอะเม็ทไทยเคยส่งหลักฐานไปทวงคืนจากพิพิธภัณฑ์ในสหรัฐเป็นความร่วมมือกันระหว่างรัฐต่อรัฐเพื่อปราบปรามขบวนการลักลอบค้าโบราณวัตถุข้ามชาติและพวกฟอกภาษี โดยพระปลายบัตร2สำริดที่ยังอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเมโทรโพลิแทนได้แก่ 1. พระพุทธรูปประทับยืนสำริดขนาดความสูง 83.8 เซนติเมตรอายุประมาณ 1,200 ปีศิลปะประโคนชัยทวารวดีอีสานค้นพบที่ปราสาทปลายบัด2จังหวัดบุรีรัมย์ 2. พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสำริดขนาดความสูง 142.2 เซนติเมตรอายุประมาณ 1,300 ปีศิลปะประโคนชัย ทวารวดีอีสานค้นพบที่ปราสาทปลายบัด2จังหวัดบุรีรัมย์ ตาสมัครพรหมลักษณ์เป็นผู้ค้นพบ 3. พระโพธิสัตว์อวโลกิเตศวรสำริดขนาดความสูง 26.2 เซนติเมตรอายุประมาณ 1,300 ปีศิลปะประโคนชัยทวารวดีอีสานค้นพบที่ปราสาทปลายบัด2จังหวัดบุรีรัมย์ 4. พระโพธิสัตว์ศรีอริยเมตไตรสำริดขนาดความสูง 44.5 เซนติเมตรอายุประมาณ 1,300 ปีศิลปะประโคนชัยทวารวดีอีสานค้นพบที่ปราสาทปลายบัด2จังหวัดบุรีรัมย์ 5. พระโพธิสัตว์ภาคบำเพ็ญเพียรสำริดขนาดความสูง 12 เซนติเมตรอายุประมาณ 1,300 ปีศิลปะประโคนชัยทวารวดีอีสานค้นพบที่ปราสาทปลายบัด2บุรีรัมย์ ตาสิงห์วิเวกเคยเห็นองค์นี้ที่ปราสาท ก็ต้องคอยจับตากันต่อไปครับว่าพระปลายบัด2สำริดของคนไทยที่ยังอยู่สหรัฐอเมริกาเราจะได้กลับคืนกันมาอีกเมื่อไหร่
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง channel ของเราด้วยนะครับ